Feel so far from you. Follow is all we know. Feel so far from you. Follow is all we know. Follow is all we know. Could save us.
ครับก็หลังจากที่ได้รับการตรวจนะครับจาก HOME INSPECTOR PRO นะครับก็เจอจุด defect นะครับหลายจุดนะครับก็ต้องยอมรับว่าทีมงาน HOME INSPECTOR PRO เนี่ยก็มีมาตรฐานในการตรวจนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานบุคลากรเรื่องวิธีการแล้วก็เรื่องอุปกรณ์นะครับที่ได้รับมาตรฐานนะครับก็ทำให้การตรวจในการชี้แจงตัว defect เนี่ย ชี้แจงได้เห็นชัดนะครับเพื่อ จะได้รับการแก้ไขในเรื่องถัดไปนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทั้งงานสถาปัตย์แล้วก็งาน interior ก็ตามนะครับก็ผมคิดว่า โดยรวมก็การตรวจก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็มีการ เก็บรายละเอียดนะครับแล้วก็ชี้แจงเหตุผลนะครับแล้วก็แนะนำแนวทางการแก้ไขนะครับก็เป็นไปอย่างดีครับ
ขอขอบคุณคุณกิมมากนะครับผม
ครับก็ยังไงผมก็แนะนำนะครับก็
ครับ ครับผม
แนะนำ HOME INSPECTOR PRO นะครับก็เป็นบริษัทที่มีมาตรฐานนะครับแล้วก็
ครับ
แนะนำ ผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับที่มีบ้านหรือมีอสังหานะครับให้ทำการตรวจบ้านนะครับเพราะว่าเราอยู่อสังหาริมทรัพย์หลายปีนะครับการตรวจบ้านก็เป็นสิ่งที่ควรตรวจรับนะครับเพื่อความสบายใจในการอยู่ระยะยาวครับยังไงก็ต้องขอบคุณ HOME INSPECTOR PRO ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมก็ขอบคุณคุณกิมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ